สวัสดีครับวันนี้ก็เจอกับผม OverLose กับเกม Seven Knights 2 วันนี้ผมจะพาทุกคนนะครับมาเปิดกล่องประดับใหม่ทั้ง 3 กล่องกันเลยนะครับก็จะมีประดับคลินะครับประดับอมตะแล้วก็ประดับผักนะครับอย่างละ120 กล่องนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าผลประกอบการจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับไปรับชมกันได้เลยถ้าหากท่านใดกำลังหาร้านเติมเงินผมแนะนำร้านจอนชาวไร่เติมถูกเติมไวไม่โดน refund ย้อนหลังแน่นอนครับเกมที่เติมนอกจาก Seven Knights แล้วก็ยังมี A3 Steel Light Genshin Impact Mia 4 ROX Yogang Global และอื่นๆอีกมากมายถ้าหากท่านใดสนใจกดลิงก์แฟนเพจใต้ description ผมได้เลยครับเอาทีละ10กล่องแล้วกันนะเปิดช้าๆได้พาเล่มงามนะก็เอาไปก่อนเลยแล้วกันนะฮะ10กล่องเม็ดใหญ่นะครับ1เม็ด ไปอีกหนึ่งฮะ เราเปิดทีละ10นะแบ่งครับแบ่งไปกล่องอื่นมั่งนะ ไป เฮ้ยได้แล้วคุณปินนะ ได้แล้ววะ ได้แล้วครับ ได้แล้วครับคุณปินฮะ ผมได้แล้วครับ30กล่องก็พอครับ เอาแค่นี้พอไหม เอาไปก่อน1ชิ้นนะครับเอาไปก่อน1ชิ้นนะ ไป โอเค เราเปิดช้าๆทีละ10กล่องนะ4ชิ้นได้ค่าแรงละ4ชิ้นได้ค่าแรงแล้วนะ อิจฉาคนมีประดับคลิ ไปอีกหนึ่งเนี่ย เอ้ยแต่ว่ามันอาจจะแค่ดวงดีตอนช่วงต้นก็ได้นะครับ เราก็เปิดไปทีละ10ถ้าเกิดว่าผมเปิดได้อีกอันหนึ่งนี่มันก็เกินไปปะ มันคงไม่ได้หรอกมั้งครับผมใช้ดวงไปหมดแล้วนะ ไป มันคงไม่ได้ง่ายขนาดนั้นหรอกเชื่อผมดี360กล่องอ่ะไม่ใช่ง่ายๆขนาดนั้นนะ เอากล่องไหนดีเอากล่องไหนดีเอากล่องกลางดีกว่าฮะ เต็นมันมา ไป โอเคเบรกครับเบรกก่อน ฝั่งนี้ฮะ ไป อีกที ไป อู้มาว่ะ2แสงนะอย่างน้อยก็2แสงนะเอากล่องนี้กิน ไป อุ้ย เปลี่ยนกล่องดิ เอากล่องนี้ก่อนยังได้2แสงอยู่นะกดกล่องนี้ก่อน อุ้ยมาว่ะเฮ้ยกล่องนี้ดีว่ะกดอันนี้ก่อนแล้วนะ โอเคกล่องนี้ไม่ออกแล้วนะเปลี่ยนกล่องนะ เปลี่ยนไปเรื่อยๆครับเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะ กล่องนี้กลับไปกลับไป เราดูนะว่ากล่องไหนได้ของดีเนี่ย อันนี้ไม่มีเนี่ยกลับไปอันนี้ก่อนนะนี่ทำไมรู้สึกว่าอันนี้ได้ของดีจัง ทำไมอันนี้ได้ของดีจังเลยอะ ไป กลับมากล่องนี้ครับผมรู้สึกว่ากล่องเนี้ยกล่องเหลี่ยมเนี่ยได้ของดีสุดละ ดูดิ ทำไมกล่องเหลี่ยมได้ของดีจัง มันเป็นกล่อง ของกล่องแห่งความเปลืองหรือเปล่า ไป เพื่อนค่าแรงขั้นต่ำเปล่า ไป ดูกล่องเนี้ยเกลือสุดละ กล่องนี้มีออกจริงไหมเนี่ยกล่องนี้เกลือสุดแล้วนะ ดูดิ กล่องนี้ไม่มีอะไรเลยครับ20กล่องเลยปะล่ะ ไป เอาไหนอะไม่เห็นมีอะไรเลย ผมว่ากล่องไอ้ซ้ายกล่องซ้ายสุดเกลือสุดแล้วครับทุกคน ไป โอ้ยสักอันนึงเพื่อนขออีกสักอันนึง นั่นแน่อย่าไปขอเยอะครับกดแบบไม่คาดหวังจะไม่ผิดหวังนะครับ ไป ผมว่ากล่องซ้ายสุดอะดีสุดแล้วเว้ย กล่องขวาดีไม่ใช่กล่องซ้าย ฮึบ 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 ยังอีก40กล่องสุดท้าย ผมว่าต้องมา refresh กันหน่อยนะฮะทุกคนนะ เอาใหม่ฮะกดเข้าไปกดใหม่ อุ้ย40 เม็ดเห็นแล้วอยากตีบวก กล่องแพงสุดเกลือจัดแต่ไอ้กล่องเหลี่ยมมาดีสุดเลยนะ อุ้ยอันนี้ก็ดีอยู่ครับ ไอ้กล่องซ้ายอ่ะไอ้กล่องที่เป็นกล่องอ่ะดีสุดแล้วนะ ไป หมดแล้วฮะโอ้ได้ชิ้นเดียวเองครับทุกคนนะ ไอ้กล่องสี่เหลี่ยมอ่ะแย่สุดแล้วนะไอ้กล่องเติมเงินนะคุณปิ๊น เตะหินวิญญาณเทียบอ่ะแลกได้หลายวันเลย ได้อันนึงก็ถือว่าโอเคนะถือว่าไม่แย่ครับ ดีกว่าไม่ได้นะฮะ เพิ่มอัตรา critical 25% เพิ่มปริมาณความเสียหายที่ 30% อุ้ยประดับดีจัด เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนนะ หลังจากที่เราเปิดกันไปนะทั้งหมด360กล่อง อย่างน้อยได้อันนึงก็ยังดีนะ ก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะครับอยากจะเติมเปิดกันบ้างนะครับผมก็แนะนำร้านจอนชาวไร่เลยนะครับเติมถูกเติมไวปลอดภัยไม่โดน refund ย้อนหลังแน่นอนครับ และถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้นะก็ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง OverLose ด้วยนะครับแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนบ๊ายบายครับสวัสดีครับ